Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว วัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับผู้เชื่อ สุภาษิตบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สามสิบ จิตใจสงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาทำให้กระดูกผุ พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา ประกอบด้วยจิตวิญญาณ spirit จิตใจรวมความคิด soul and mind และร่างกาย body ทั้งสามส่วนเป็นหนึ่งเดียวกัน มีความสัมพันธ์กัน และส่งผลต่อกันและกัน เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาปที่สวนเอเดน จิตวิญญาณของมนุษย์ได้ตายไป มนุษย์จึงเหลืออยู่ด้วยจิตใจ หรือความคิด และร่างกาย จึงทำให้มนุษย์เผชิญกับความเสื่อมสลายของร่างกายและความตาย เมื่อพระเจ้าประทานพระบุตรมาสิ้นพระชนม์ที่กางเขน เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อวางใจ จะได้รับจิตวิญญาณใหม่ที่มีชีวิต และความสัมพันธ์กับพระเจ้า เมื่อจิตวิญญาณของเรามีชีวิต เติบโต แข็งแรง จะส่งผลต่อจิตใจ อารมณ์ ความรู้สึก และความคิด ตลอดจนร่างกายของเราทั้งหมด นี่คือของขวัญที่พระเจ้าประทานแก่ผู้เชื่อ ทำให้เราสามารถประสบการณ์กับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในโลกนี้ เมื่อเรามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง จะทำให้เราเป็นผู้มีจิตใจที่ดี เกิดสันติสุขภายในใจ ไม่กระวนกระวาย แต่วางใจในพระเจ้า ชื่นชมยินดี ในสิ่งที่ตนเองได้รับจากพระเจ้า ไม่อิจฉาริษยาคนอื่น ไม่ตื่นตระหนก และหวาดกลัวต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เชื่อวางใจในพระเจ้าทุกสิ่ง จิตวิญญาณที่เข้มแข็ง จึงเป็นยาวิเศษที่รักษาทั้งร่างกายของเราให้สมบูรณ์ เป็นภูมิคุ้มกันโรคภัยที่ดีที่สุด วัคซีนที่ดีที่สุดสำหรับคริสเตียน คือจิตวิญญาณที่เข้มแข็งและเติบโต วันนี้ ฉีดวัคซีนด้วยการแสวงหาพระเจ้าทุกวัน ในการอ่านพระคำ การอธิษฐาน และนมัสการพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ